อดีตชาติของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์เคยสร้างบารมีร่วมกันมา อดีตชาติในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระราชพรหมยานได้ยืนยันบันทึกไว้เมื่อกว่า 17 ปีที่แล้ว ในหลวงเคยเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า และพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า และเคยเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าตะวันอธิราช และพระเจ้าพรหมมหาราช พระเจ้าตะวันอธิราชไปเกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช ทั้งสองครั้งดังนี้ พุทธศักราช 246 สมัยสุวรรณภูมิ ในหลวงเกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรกของพระเจ้าตะวันอธิราช มีพระนามว่าพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า ต่อมาพุทธศักราช 900 สมัยเชียงแสน พระเจ้าตะวันอธิราชเกิดเป็นพระเจ้าพรหมมหาราช ส่วนพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าตามไปเกิดเป็นพระราชโอรสองค์แรก นามว่าพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า แต่สิ้นพระชนในสมัยทรงพระเยาว์ พระราชสมบัติจึงตกแก่พระราชโอรสองค์รอง คือพระเจ้าชัยสิริ หลวงปู่ธรรมชัย ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์จักรี สืบสันตติวงศ์ถึงปัจจุบัน พระเจ้าพรหมมหาราชมีพระเชษฐา คือพระเจ้าทุกขิตะ หลวงปู่คำแสนเล็ก วัดดอนมูล ย้อนกลับมาสมัยสุวรรณภูมิ พุทธศักราช 246 พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นี้ได้บำเพ็ญบารมีร่วมกัน พ่อลูก พระเจ้าตะวันอธิราช กษัตริย์ผู้ครองกรุงสุวรรณภูมินี้ ได้วางรากฐานการสร้างพระบารมีไว้ให้พระราชโอรสของพระองค์ ในฐานะที่จะทรงเป็นกษัตริย์ต่อไปภายภาคหน้า อาทิ การสร้างบ้านแปลงเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็ง ส่งเสริมอาชีพของราษฎร โรงพยาบาลเพื่อสงเคราะห์ประสบนิกร ส่วนด้านพระพุทธศาสนาได้โปรดสร้างวัด โรงเรียนปริยัติธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณร โดยมีพระโสนะกับพระอุตระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีการมอบพัดยศสำหรับผู้สอบบาลีได้ ต่อมาก็มีการแต่งตั้งพระสงฆ์ไทยขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช เป็นพระองค์แรกของเมืองไทย จนได้สืบต่อวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ มาถึงบัดนี้ อีกทั้งพระองค์ได้เสด็จประพาสไปยังนานาประเทศ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง และที่อยู่ห่างไกลออกไป ส่วนภายในประเทศ อาณาเขตของพระองค์ ก็เสด็จเยี่ยมเยือนไปตามหัวเมืองต่างๆอีกด้วย พระราชจริยวัตรของพระเจ้าตะวันอธิราช มีลักษณะที่ทรงปฏิบัติคล้ายกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ของพระเจ้ากรุงสยามทุกประการ ฉะนั้น ขนบธรรมเนียมประเพณีในด้านพระศาสนา เช่น พิธีกวนข้าวทิพย์ การสวดมนต์ หรือพิธีการนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้าน ตลอดถึงพิธีกรรมต่างๆ ตามโบราณราชประเพณี เรามีการสืบทอดวัฒนธรรม อันเป็นมรดกมานานนับพันปี ทั้งหมดนี้เป็นรากฐานที่พระเจ้าตะวันอธิราชวางไว้ให้พระราชโอรส คือพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า หรือทั้งสองพระองค์ ต่างก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเข้มข้น ต่อมาหลังจากพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ก็ทรงมีพระราชหฤทัยที่ดำเนินรอยตามพระยุคลบาทของสมเด็จพระราชบิดา ในฐานะที่พระองค์ก็ทรงเป็นพระโพธิสัตว์เช่นเดียวกัน และก่อนที่พระโสนะจะนิพพานก็ยังได้พยากรณ์ไว้อีกว่า พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าจะมาเกิดที่กรุงเทพมหานคร เมื่อนั้นสุวรรณภูมิจะฟื้นชื่อมีคนรู้ทั่ว สอดคล้องกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมณโคดม องค์ปัจจุบันที่ได้ทรงตรัสพยากรณ์ไว้ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ ตถาคตสงสารสัตว์เป็นล้นพ้น ที่มีอายุขัยอยู่ใกล้ยุคกึ่งสมัย คือในหลังพุทธกาลนี้ แต่ในเวลานั้นจะมีพระมหากษัตริย์ธรรมิกราช ผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในอุปถัมภ์ของพระมหาเถระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์สองพระองค์นั้นจะเสด็จเข้ามาบำรุงพระพุทธศาสนาของตถาคต สมณชีพราหมณ์จะตามเสด็จเป็นอันมาก ในระยะนี้จะเป็นยุคชาวศรีวิไล ดังนั้น หลักฐานหนึ่งทางด้านโบราณวัตถุได้แก่ กระเบื้องจานที่ขุดได้จากซากเมือง คูบัว จังหวัดราชบุรี ก็ได้ยืนยันว่า พ่อกับลูกคู่นี้ ทรงเป็นหน่อเนื้อพระบรมพงศ์พระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ ได้ตั้งความปรารถนา พุทธภูมิประเภทวิริยาธิกะ คือจะต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ใช้เวลา 16 อสงไขยกับแสนกัป จึงจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในชาติปัจจุบันของพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า พระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หลวงพ่อเคยถวายพระพรไว้ ณ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 ในตอนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสถามหลวงพ่อว่า เขาพูดกันว่าผมปรารถนาพุทธภูมิ เป็นความจริงไหมครับ หลวงพ่อถวายพระพรว่า เรื่องปรารถนาพุทธภูมินี่ พระองค์ปรารถนามานาน แต่เวลานี้บารมีเป็นปรมัตถบารมีแล้ว ก็เหลืออีก5ชาติ และที่พระองค์ปฏิบัติมามันเลยแล้ว ไม่ใช่ไม่สำเร็จ พุทธภูมินี่ต้องบำเพ็ญกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์เป็นวิริยาธิกะ วิริยาธิกะนี่ต้องบำเพ็ญบารมีถึง16อสงไขย กำไรแสนกัป นี่บำเพ็ญมาเกิน16อสงไขยแล้ว แสนกัปอาจยังไม่ครบ จึงต้องเกิดอีก5ชาติ สรุปในหลวงเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าในสมัยสุวรรณภูมิ และเกิดเป็นพระเจ้าเดือนแจมฟ้า ในสมัยเชียงแสน ปรารถนาพุทธภูมิ ประเภทวิริยาธิกะ ตอนนี้บารมีใกล้เต็ม และต้องเกิดสร้างบารมีอีก5ชาติ เหล่าพระอริยเจ้าพูดถึงในหลวง จากการที่ได้หาโอกาสศึกษา และมีวาสนาได้กราบไหว้ใกล้ชิด พระอัจฉริยะเถราจารย์ ผู้ทรงคุณธรรมเบื้องสูงจำนวนมาก ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า2ทศวรรษ ทำให้ได้รับการบอกกล่าวถึงเรื่องอันพิเศษพิเศษเป็นอันมาก ที่นอกเหนือจากสามัญมนุษย์ทั่วไป ซึ่งไร้ซึ่งญาณปีชาจะพึงทราบชัด ให้ถูกถ้วนตามความเป็นจริง ได้เป็นอันอเนก ปริยาย ดังที่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะ และความรู้รอบตัวต่างๆเป็นธรรม วิทยาทานมาโดยลำดับ ความย่อมเป็นที่แจ้งใจอยู่โดยทั่วไปแล้วนั้น บัดนี้เป็นการอันสมควรแล้ว ที่จะได้นำเอาเรื่องราวที่บรรดาพระอริยคณาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้เคยกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแสดง เพื่อน้อมถวายความจงรักภักดี แด่พระมหาธรรมราชา ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ แห่งประชาชาติไทยพระองค์นั้น และเพื่อยังความเป็นสวัสดิมงคลอันยิ่งใหญ่ ให้บังเกิดขึ้นแก่แผ่นดิน และมหาชนทั้งหลาย สืบไปตราบชั่วจิรัฐิติกาล ในหลวงพระองค์นี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะ เป็นคำกล่าวของพระภิกษุพญานรรัตนราชมานิต วัดเทพศิรินทราวาส กรุงเทพมหานคร สำหรับประถมเหตุที่ทำให้ท่านเจ้าคุณนรรัตน์กล่าวความเช่นนี้ ก็เกิดมาจากการที่ท่านได้กล่าวเตือนญาติโยมบางรายที่ไปนมัสการว่า การที่คุณเอาธนบัตรที่มีรูปในหลวงไปใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงนั้นไม่ดีเลย เพราะในหลวงท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การเอาพระพุทธรูปของท่านไปไว้ในที่ต่ำอย่างนั้น ย่อมบังเกิดโทษเป็นอันมาก ที่หลังอย่าพากันทำ และความเป็นพระโพธิสัตว์ของในหลวงนั้น ก็เป็นถึงระดับนิติยโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ต่อพระโพธิญาณ ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นอย่างแท้จริงด้วย สมจริงดังที่หลวงปู่สิม พุทธาจาโร สำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง เชียงใหม่ ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยองค์เองทีเดียวว่า ครูบาขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนาม เคยเป็นช้างนาราคิริง ส่วนในหลวงองค์ปัจจุบัน เป็นช้างป่าเลไลนะ ภควา อันว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแห่งเรา ตรัสพระสัทธรรมเทศนาว่า เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระนามว่า พระติสสะสัพพัญญูพุทธเจ้า เสด็จล่วงลับดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพาน สิ้นกาลช้านานแล้ว ในลำดับนั้น อันว่าช้างป่าเลไลหัตถีตัวนี้ ก็เป็นพระบรมโพธิสัตว์ สร้างพระบารมีมาเป็นอันมาก จากได้ตรัสรู้ เป็นสมเด็จพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า พระสุมงคล ในอนาคตกาล พระสุมงคลทศพลญาณเจ้านั้น มีพระองค์สูงได้60 ศอก พระชนมายุมีประมาณ100,000 ปี เป็นกำหนด ไม้กากะทิง เป็นพระศรีมหาโพธิ์ ประดับด้วยพระพุทธรัศมีรุ่งเรืองสว่าง ดังสีทองเป็นอันงามประดุจกลางวัน แล้วจะบังเกิดมีไม้กัลปพฤกษ์ต้นหนึ่ง ห้อยย้อยไปด้วยสิ่งของเครื่องประดับ มีประการต่างๆด้วยพระพุทธานุภาพ ฝูงมนุษย์ทั้งหลาย ในพระพุทธศาสนาของพระสุมงคล มิได้กระทำซึ่งกสิกรรม วานิชกรรม ได้อาศัยซึ่งต้นกัลปพฤกษ์นั้น ประพฤติเลี้ยงชีวิตแห่งอัตมา มนุษย์ทั้งหลาย มีความผาสุกสบาย ขวนขวายแต่การเล่นเต้นรำ แต่งตัวอยู่เป็นนิจ เสมอเหมือนเทพบุตร เทพธิดา ซึ่งได้ทิพยสมบัติในสวรรค์เทวโลก สมเด็จพระสุมงคลทศพลญาณเจ้า ก่อสร้างพระบารมีมาทั้ง10 ประการ จึงสำเร็จแก่พระพุทธสมบัติเห็นปานดังนี้ อันว่ากองพระบารมีครั้งหนึ่ง พระองค์กระทำมา แต่ยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้น ปรากฏเป็นปรมัตถบารมีอันยิ่งยอด อย่างเอกอุดมทาน เพราะด้วยเหตุที่ท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์ สิม พุทธาจาโร ซึ่งเป็นพระขีณาสวสงฆ์ผู้ทรงญาณวิสัยอันลึกล้ำ สามารถแทงตลอดในการทุกสิ่งอัน และได้แจ้งในใจในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในอนาคตวงภายภาคหน้าเป็นอย่างดีที่สุด หลวงปู่สิมจึงได้ถวายความจงรักภักดีในพระองค์ท่านอย่างยิ่ง แม้ตราบเท่าวาระสุดท้ายแห่งชีวิตท่าน อย่างน่าซาบซึ้งประทับใจที่สุด ไม่มีใครจะเทียบทันได้ ซึ่งการทั้งปวงอาจเข้าไปชมได้ในหัวข้อ จงรักภักดีด้วยชีวิต พระองค์มัวแต่เป็นห่วงคนอื่น แต่ไม่ทรงห่วงพระองค์เองบ้างเลย เป็นคำกล่าวของหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง เชียงใหม่ ครั้งหนึ่ง มีผู้พูดถึงผู้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศบางท่าน ให้หลวงพ่ออุตตมะ วัดวังวิเวการาม กาญจนบุรี พระมหาโพธิสัตว์ใหญ่ที่หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน นครราชสีมากล่าวรับรองไว้ด้วยองค์เอง ว่าเป็น1 ใน 10แห่งอนาคตพุทธวงศ์เบื้องหน้า พึงสังเกตว่า ดูหลวงพ่ออุตตมะท่านเฉยมากๆก่อนที่จะปรารภออกมาอย่างราบเรียบที่สุดเหมือนมิได้ใยดีใดๆว่า เขาไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากเหมือนกับในหลวงหรอก คำกล่าวของหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามกาญจนบุรี วันหนึ่งข้างหน้าในหลวงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งของโลก ในหลวงเป็นพระโพธิสัตว์ปรารถนาพุทธภูมิ โดยหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวันนครราชสีมาได้กล่าวไว้กับลูกศิษย์คนหนึ่งเมื่อครั้งที่บวชอยู่กับท่าน มีแต่คนที่ไม่ฉลาดเท่านั้นที่จะไม่รู้ว่าในหลวงพระองค์นี้ดีอย่างไร โดยพระอาจารย์วันอุตตโมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมสกลนคร หลวงปู่ดูรักในหลวงมาก ในสมัยที่หลวงปู่มีชีวิต ท่านจะกำชับให้ลูกศิษย์ของท่านเอาบุญจากการภาวนาร่วมเข้ากับบุญของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายถวายให้ในหลวงรวมทั้งแผ่เมตตาให้เทพเทวาผู้ปกปักรักษาพระองค์ท่านให้มีความสุข แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของพระองค์ท่านให้ไปเกิดในสุคติภูมิ หลวงปู่กล่าวว่าหากไม่มีในหลวงพระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ หลายครั้งที่ลูกศิษย์จะรับทราบได้ว่า หลวงปู่จะเข้าที่เพื่ออธิษฐานช่วยในหลวงในยามที่พระองค์ทรงพระประชวร นอกจากนี้ท่านยังกำชับให้แผ่เมตตาให้ประเทศชาติดังเช่น การอธิษฐานช่วยประเทศชาติของหลวงปู่เกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์ด้วยเช่นกัน หลวงปู่เกษมจะมีคาถากำชับด้วยว่ารัฐปาลาสมัคคาสทาโหนตุ สรุปก็คือ นักปฏิบัติต้องไม่ลืมประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะสามสถาบันนี้เกื้อกูลให้เราได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้รับความสัมปายะแก่การปฏิบัติธรรมสืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน สำหรับองค์ของหลวงปู่ดูเองนั้นตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้ แม้กาลเวลาล่วงเลยไปหลายสิบปีกิจวัตรอันหนึ่งที่ท่านทำอยู่มิได้ขาด คือการสวดมนต์ถวายพระพรแด่ในหลวงทุกวันตลอดมาขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญคนไทยตลอดไป หลวงพ่อยังได้กล่าวไว้อีกว่าเพราะพระเจ้าแผ่นดินร.9ท่านปฏิบัติธรรมต่อไปพุทธศาสนาในเมืองไทยจะเจริญขึ้นเพราะท่านเป็นผู้นำเป็นแบบอย่าง สมัยหนึ่งเมื่อหลวงปู่ดูยังทรงสังขารอยู่นั้นบ่ายของวันที่แดดร่มลมตก จู่ๆท่านก็เปรยกับคณะศิษย์ที่ประกอบด้วย คนตาดีหลายคนว่า พวกแกลองดูทีซิว่ามีพระรูปไหนอยู่กับในหลวงบ้าง เข้าใจว่าท่านคงหมายถึงกายทิพย์หรือบารมีที่พระมหาเถระแต่ละองค์อธิษฐานพิทักษ์รักษาในหลวงศิษย์ท่านหนึ่งก็เข้าที่ตามหลวงปู่สั่งพักหนึ่งก็ลืมตาแล้วตอบว่า หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์ลำปางครับ หลวงปู่ยิ้มแล้วว่านั่นองค์หนึ่งละมีใครอีก ศิษย์แสนสนคนหนึ่งตอบทันที หลวงพ่อนั่นแหละครับ ท่านมองหน้าแล้วถามทำไมแกจึงว่าอย่างนั้น ศิษย์อธิบายว่า อ้าว ก็หลวงพ่อรู้ได้ว่ามีองค์นั้นองค์นี้อยู่กับในหลวงแสดงว่าหลวงพ่อก็ต้องไปมาด้วยนะสิไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไง เมื่อเข้าเนื้อท่านโบกมือให้ยุติเรื่องทันทีศิษย์ก็ถึงที่ยิ้มไป เราเห็นสิ่งปลีกย่อยดีกว่าส่วนรวมส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นั่นละเป็นของสำคัญพ่อกับแม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อะไรที่เป็นหลักของชาติเป็นหัวใจของชาติให้พากันรักกันสงวนอย่าพากันทำลายลูกเต้าจะอวดดีกว่าพ่อกว่าแม่มันไม่ดีละ คิดดูในพุทธศาสนาพระเจ้าอชาตศัตรูทำลายพระราชบิดาก็ไม่เห็นเจริญอะไรท่านว่าเยเกจิพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคตาเสนเตขมิตสันอบายภูมิพวกสัตว์ทั้งหลายถ้านึกลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีความเทิดทูนในสิ่งที่ดีงามที่มีคุณที่มีประโยชน์ทั้งหลายแล้วผู้นั้นเจริญผู้ใดไปทำลายหลักใหญ่แล้วจะเอาให้ส่วนเล็กๆนี้ขึ้นครองบ้านครองเมืองมันก็ไม่ได้ให้พากันรักษาหลักใหญ่เอาไว้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือหัวใจของชาติไทยเรานี่ให้พากันจำเอาไว้นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคือหัวใจของชาติไทยเราให้พากันเทิดทูนอย่าพากันดูถูกเหยียดหยามทำลายเช่นอย่างจะทำลายจะไม่ให้มีพระเจ้าอยู่หัวมันคนเกิดมาแล้วพ่อแม่ตายหมดมีแต่ลูกกำพร้ายิ้มแย้มแย้มมันใช้ไม่ได้นะ สกุลใดที่มีคนคับแค้นอยู่ในบ้านนั้นเมืองนั้นแล้วสกุลนั้นไม่เจริญ สกุลใดที่มีความกว้างขวางมีจิตใจอันกว้างขวางพิจารณารอบคอบเพื่อทำประโยชน์แก่ส่วนรวมผู้นั้นเป็นผู้ดีนี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราคือหัวใจของคนไทยทั้งชาติให้พากันทนุถนอมนะ อย่าพากันไปทำลายจะมีแต่ลูกหยอมแยมหยอมแยมพ่อแม่ผู้ให้ความร่มเย็นไม่มีมันไม่เกิดประโยชน์อย่างไรต้องรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ ในประเทศไทยเราก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนี้คือหัวใจของชาติให้พากันเคารพเทิดทูน อะไรที่เป็นหลักใหญ่ของชาติของส่วนรวมให้พากันรักษาพากันเทิดทูนอย่าพากันทำลายโดยอวดดี ดังที่ท่านว่าอึ่งอ่างกับวัวนั่นละ เราก็เห็นในนิทานอีสปแต่ก่อนเรียนหนังสืออึ่งอ่างตัวหนึ่งเท่ากำปั้นนี่วัวมันตัวขนาดไหน ลูกอยู่ในรูแม่ไปหากินลืมแล้วนิทานอีสปมันเป็นอย่างไรล่ะทีนี้ ลูกเห็นวัวพอแม่กลับมาเล่าให้แม่ฟังว่าเจอตัวอะไรไม่รู้ใหญ่มากแม่ก็พองตัวลูกว่าใหญ่กว่านี้อีก ได้ไหมได้ไหมสุดท้ายสิ่งที่ได้คือพุงแตกนี่ระวังนะ ตัวเล็กๆอย่าไปพองตัวมันไม่สมควรจะพอง อึ่งอ่างกับวัววัวมันตัวใหญ่ขนาดไหนอึ่งอ่างตัวเท่ากำปั้น มาพองมันตัวเท่านี้ไหมสุดท้ายเลยตายเข้าใจไหมนี่อึ่งอ่างกับวัวมันไม่ดีอย่างนั้นล่ะ โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดอุดรธานี